อันนี้งานก่อสร้างบ้านแม่โป่ง หลังจากผ่านไป 2 สัปดาห์พอดี วันนี้วันที่ 27 กันยายน ลักษณะเนื้องาน ตอนนี้ เทฐานหลุมเสาตอม่อเรียบร้อยทุกต้นจำนวน 36 ต้น ได้ นำรถแบ็คโฮ มากบหลุมเป็นที่เรียบร้อย ในขณะนี้ อยู่ในขั้นตอนของวางแบบ มัดเหล็ก คาน ทางอาคาร ซึ่ง งานมัดเหล็กประกอบแบบน่าจะเสร็จภายใน 3 วัน หลังจากนั้นก็เริ่มการเทคาน นี่คือภาพโดยรวม ส่วนนี้คือส่วนด้านหน้าของอาคาร ด้านหน้าสุด ส่วนนี้คือด้านปีกขวาที่จะเป็นส่วนที่ติดกับโรงรถ ส่วนนู้นมุมด้านไกลคือมุมซีกซ้ายห้องนอนใหญ่